อิบนุกอยยิมเปรียบเทียบอีก แกบอกว่าการงานที่ปราศจากความบริสุทธิ์ใจอัลอามัลบิฆอยริอิคลาส การปฏิบัติการงานที่ปราศจากความบริสุทธิ์ใจ นะบิฆอยริอิคลาสวัลอิกติดา บริสุทธิ์ใจและการปฏิบัติตามนบีอย่างถูกต้องนี้กัลมุซาฟิร เหมือนคนเดินทาง ยัมละอุจิราบะรอมลัน คนเดินทางเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าที่ใส่เสบียงเนาะ เขาบอกว่าในกระเป๋าใบนั้นเต็มไปด้วยทราย เหมือนคนที่เอาทรายใส่ไปในกระเป๋าเดินทาง ยังกูลูฮูวะลายัมฟะพาติดตัวไปแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ฮะ ฟะไลซะฟะฮุวะไลซะละฮูมินฮาดะจิราบวะฮาดัลฮัมอิลลาตะอับ เขาไม่ได้รับอะไรจากประโยชน์ของกระเป๋าที่เขาพาไปและไม่ได้รับประโยชน์จากการแบกสัมภาระคือแบกกระเป๋านี้ไปเลยนอกอย่างเดียวที่เขาได้รับคือความเหน็ดเหนื่อย คือความเหนื่อย ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยแบกก็แบกแต่ข้างในมันเป็นทรายอ่ะ ไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากเหนื่อยฟามันฮามิลัตตุรอบอะลาซอฮริฮิฟาอินนะซาลิกะลายัมฟะอุเขาบอกว่าเพราะว่าไอ้คนที่แบกทรายไว้ข้างหลังเนี่ยเขาไม่ได้รับประโยชน์จากทรายนั้นหรอก นะลิอันนะฮูลานัฟอะฟีเพราะสิ่งนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขา ถามว่าไอ้อิบนุกอยยิมตอนเราจะสะท้อนอะไร กำลังสะท้อนว่าไอ้ที่เราทำไปทำไปทำไปอ่ะ มันเหมือนเราแบกกระเป๋าใส่ทรายหรือเปล่า มันเหมือนเราแบกกระเป๋าใส่ทรายแล้วก็เดินไป เดินจากดุนยาไปสู่อาคิเราะห์แล้วก็แบกมันไป ไปถึงวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอ๋อมีแต่ทราย มีแต่ทราย ไอ้ที่แบกมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรเลยแปลว่าเราได้แต่ความเหนื่อยอย่างเดียวนะ เราไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากอามานที่เราอุตส่าห์ พาติดตัวเราไปเพื่อจะไปชื่นชมซามะเราะห์ผลของมันในโลกหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักแต่ไว้ถึงอัลลอฮ์แล้ววันนั้นไม่ได้มีประโยชน์เลย วันนี้ต้องตรวจเหมือนกันเนาะ
อาอาจารย์คะความเหนื่อยที่เรารู้สึกอยู่ในดุนยาตอนนี้อะค่ะเราสามารถที่จะใช้มันเป็นกระจกเช็คได้เลยไหมคะว่า
เพราะ จ้ะ
เช็คอีกร้านในใจว่ามันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยไอความเหนื่อยของ
คือ ความเหนื่อยอย่างเดียวเนี่ยเอาเป็นมาตรวัดไม่ได้อาจารย์ถามดีมากความเหนื่อยอย่างเดียวเป็นวาดวัดไม่เป็นมาตรวัดไม่ได้ เพราะรอซูลุลลอฮ์ก็เหนื่อยกับชีวิต ได้รับบททดสอบหนัก ฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งคนที่บริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ เพียงแต่ผลของความเหนื่อยนั้นมันจะเกิดขึ้นต่างกันตรงที่เขาเหนื่อยเพราะอะไร ถ้าเขาเหนื่อยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลของมันงดงามแน่นอน เขาจะเก็บเกี่ยวซามะเราะห์ของมัน เพราะชีวิตมันคือสิ่งที่ต้องแบกรับอยู่แล้ว แต่กำลังจะบอกว่าเราแบกอะไรในชีวิตของเรา ถ้านี่คือการงานที่คือความดีงามถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยาก มีหะดีษบทหนึ่งอาจารย์จะบอกให้ฟังว่ามีคนสองคน คนแรกเนี่ย อัลลอฮ์ทดสอบให้ชีวิตเขาเหนื่อยยากมาก ทรมาน ทดสอบทุกหลากรูปแบบ แต่เขาอดทนอยู่บนศาสนาของอัลลอฮ์ตาลา พอไปในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์มีบัญชาว่า ไปลิ้มรสความสุขในสวงสวรรค์แม้เพียงชั่วครู่ แล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ความเหนื่อยยากในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด กับความสุขเพียงครั้งเดียวที่เจ้าสัมผัส ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ตาลาไปสัมผัสความสุขในสวรรค์ เขาบอกว่าความสุขนี้มันทำให้ฉันลืมความเหนื่อยยากทั้งชีวิตที่ฉันเคยแบกมันมา อีกคนหนึ่ง มีความสุขเต็มชีวิตเลย ในดุนยานี้ได้ทุกอย่างที่อยากได้ สุขทุกอย่างที่มนุษย์จะพึงได้รับจากความสุขนั้น แต่เขาดื้อดึงฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ให้ไปลิ้มรสความเจ็บปวดแห่งขุมนรกเพียงครั้งเดียว แล้วถาม เป็นไงบ้าง ระหว่างความสุขทั้งชีวิตที่เจ้าได้รับ กับความทุกข์เพียงครั้งเดียว และเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ในนรกด้วยซ้ำไป เป็นยังไงบ้างเขาบอก ความเจ็บปวดแห่งการลงทันในนรกมันทำให้ฉันลืมความสุขทั้งหมดที่ฉันเคยมีในดุนยา มันแปลว่า วันนี้ เราต้องสำรวจตัวเราอยู่บ่อยๆต้องหมั่นตรวจสอบว่าตกลงที่เราแบกอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะไปเก็บเกี่ยวผลของมันในโลกหน้าหรือไม่ หรือเราแบกทรายไป กระเป๋าที่ใส่เนี่ยกระเป๋าทรายหรือกระเป๋าที่เป็นอามานที่ซอและ ตรงนี้ต้องตรวจสอบหน่อยนะ ต้องตรวจสอบหน่อย เพราะถ้าไปรู้วันนั้นว่าเป็นกระเป๋าทรายเนี่ย มันแก้อะไรไม่ทันแล้วนะ วันนี้ถ้าตรวจแล้วยังรู้ว่าเป็นทรายเนี่ยก็เปลี่ยนเอาทรายออกซะ เอาของดีใส่ซะเอาสิ่งที่มันสามารถไปเก็บเกี่ยวในโลกหน้าได้ แต่ถ้ายังถืออยู่แล้วก็ยังไม่รู้ตัวว่าคือทรายเนี่ยวันนั้นเรียบร้อยเลยครับ